สวัสดีครับตินะครับ จะมาแนะนำทีม Superheroes จากประเทศรัสเซียใน Marvel Comics ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ นั่นคือทีม Zimnyaya Gvardiya หรือ The Winter Guard คือทีมของบุคคลที่มีพลังพิเศษ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซีย ต่อสู้เพื่อประชาชนในสหพันธรัฐรัสเซีย และผลประโยชน์ของรัสเซียทั่วโลก ก่อตั้งขึ้นโดยอดีตสมาชิกของทีม The Soviet Super Soldiers ที่ล่มสลายไปพร้อมกับสหภาพโซเวียต และการสิ้นสุดของสงครามเย็น โดยรัฐบาลรัสเซียตัดสินใจว่า พวกเขาต้องมีทีม Superheroes เป็นของตนเอง เพื่อแข่งขันกับชาวอเมริกัน ทีมนี้จึงได้รับคำนิยามว่าเป็นคำตอบของรัสเซียที่มีให้พวก Avengers หัวหน้าทีมในตอนนั้นคือโยเซฟ ปิตกุส หรือ Red Guardian รุ่นที่ สี่ ส่วนใน เอ็ม ซี ยู คืออเล็กซี่ เชสตาโกฟ ซึ่งรับบทโดยเดวิด ฮาร์เบอร์ ชาวอเมริกันราศีเมษ เป็น Red Guardian รุ่นแรก โดยในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ยังมีโอลิเวีย ริกเตอร์ส ชาวดัตช์ราศีกัน มารับบทเป็นเออร์ซาเมเจอร์ หรือมิคาอิล อูร์ซุส หนึ่งในสมาชิกของทีม Winter Guard ด้วย แต่ในหนังดูเหมือนว่าพลังของเขายังไม่ตื่น ตาม comics เขาเกิดในเมืองบรากาเวชเชนสก์ ประเทศรัสเซีย เขาคือ mutant ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์หมี ซึ่งมีพละกำลังมากกว่าหมีทั่วไป และยังคงสติปัญญาของมนุษย์ไว้ได้ เขาถูกทิ้งไว้บนภูเขาตั้งแต่ยังเด็ก ท่ามกลางสัตว์ป่า แต่รอดมาได้ด้วยพลังของตัวเอง ภายหลังนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลชื่อโปเตอร์โฟบาส นำตัวเขามาฝึกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่นั่นทำให้เขารู้จักกับสมาชิกคนอื่นด้วย โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขายอมอยู่ในคุก เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง อีกคนที่มีการเอ่ยชื่อในหนัง Black Widow คือคริมสันไดนาโม หรือดามิตรีบุคคาริน อดีตเจ้าหน้าที่กาแบแวร์ หรือ เค จี บี ของสหภาพโซเวียต เชี่ยวชาญเรื่องจารกรรม เกิดในเมืองกุยบิชัฟ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองซามาราในรัสเซีย เขาได้รับการนิยามว่าเป็นคำตอบของรัสเซีย เรื่องชุดเกราะไอรอนแมน ปัจจุบันเขาเป็นผู้นำทีมนี้ Red Widow ประวัติของเธอส่วนใหญ่ยังคงเป็นความลับในปัจจุบัน เธอถูกพาเข้าโครงการ The Red Room ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ จนร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ได้รับซีรั่ม super soldier และถูกทำให้เป็นไซบอร์ก ทำให้เธอมีพลังมากกว่ามนุษย์ทั่วไป ภายหลังรัฐบาลรัสเซีย แต่งตั้งให้เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Winter Guard ไม่แน่นะครับ ทาง Marvel Studios อาจให้ตัวละครเยเลนา บีโลวาที่รับบทโดย ฟลอเรนซ์ พิว ชาวอังกฤษราศีมกรามาเป็น Red Widow ในอนาคตก็ได้ครับ เพราะใน comics เธอมีฉายาว่าคริมสันวีโด คนต่อมาคือแฟนการ์ด หรือนิโคไลกือเลงโก เกิดในเมืองมินสก์ ประเทศเบลารุส ลูกชายของนักฟิสิกส์นิวเคลียร์ชาวรัสเซีย เขามีน้องสาวฝาแฝด ทั้งคู่ถูกรัฐบาลโซเวียต รับเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิด เพื่อนำมาฝึกเป็นทหาร เพราะพวกเขามีพลัง mutant และทั้งคู่ยังได้รับการฝึกฝน จากเจ้าหน้าที่กาแบแวร์ด้วย เขาสร้างสนามพลังขึ้นมาป้องกันตัว หรือเปลี่ยนเส้นทางพลังงาน ให้กลับไปยังแหล่งกำเนิดได้ เช่นผลักกระสุนปืน คืนไปให้ผู้ยิงมัน และบินบนท้องฟ้าได้ ภายหลังกลายเป็น Red Guardian รุ่นที่ เจ็ด ส่วนคนน้องชื่อลาเนียกือโลวา มีฉายาว่า Dark Star เธอควบคุมพลังงานนอกมิติสีดำที่เรียกว่า Dark Force โดยเปลี่ยนรูปร่างของมันได้อย่างอิสระ ใช้มันโจมตี หรือควบคุมจิตใจคน teleport ไปยังที่อื่น และบินบนท้องฟ้าได้ด้วย เมื่อลาเนียเสียสละตัวเอง ในภารกิจทำลายอีกาเดรนกัฟ สายลับโซเวียต ที่กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดจากรังสีแกมมา รัฐบาลรัสเซียจึงผนึกพลังของเธอ ไว้ในอัญมณี และส่งต่อมันให้ซาชารีริก เพื่อเป็น Dark Star คนต่อไป ซึ่งเธอช่วยปกป้องประเทศรัสเซีย จากเหตุการณ์ Secret Invasion ไว้ได้ แต่ด้วยความที่เธอไม่ใช่ร่างต้น เมื่อเธอใช้พลังมากเกินไป อัญมณีเลยเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด จนอันโตนอีวานอฟ Red Guardian รุ่นที่ หก ต้องฆ่าเธอ มันจึงถูกส่งต่อให้รีนาสตันซิโอฟทำหน้าที่เป็น Dark Star รุ่นที่ สาม อยู่ช่วงหนึ่ง จนถูกไดเอเรสซึ่งเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของพวกสกราวฆ่าตาย และแย่งชิงอัญมณีไป แต่วิญญาณของลาเนียที่สิงอยู่ในนั้นมาตลอดไม่ยอม เลยเปลี่ยนและควบคุมร่างกายของมัน จนกลับมาเป็นตัวเองได้ในที่สุด ปีรุน หนึ่งในดียีวาส หรือเทพเจ้าของชาวสลาฟ ในยุโรปตะวันออก เขาเป็นเทพเจ้าแห่งพายุ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่า มีพลังคล้ายกับเทพเจ้าธอร์ของฝั่งอเวนเจอร์ส ใน comics ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุ ที่ปีรุนถูกถอดออกจากความเป็นเทพเจ้า และถูกผนึกไว้ในเครื่องราง ซึ่งค้นพบโดยเจ้าหน้าที่ชาวรัสเซียชื่อ วาเลรีไซโลยิฟ ที่ใช้มันเพื่อกลายร่างเป็นปีรุน และเชอร์นบก เทพเจ้าแห่งความโกลาหลของชาวสลาฟ ใน comics เขากับปีรุนเคยทะเลาะกันเอง เคยต่อสู้กับพวกธอร์และเคยถูกกอร์เดอะกอดบูชเชอร์ฆ่าตาย ทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมสงครามหลายยุคสมัย โดยเชอร์นบกชอบหลอกหลอนผู้คน หรือสูบกินวิญญาณมนุษย์เพื่อเพิ่มพลัง มันยังใช้ Dark Force ในการ teleport และบินบนท้องฟ้าได้ด้วย ประมาณนี้แหละครับ ส่วนใครอยากฟังประวัติของทีม Superheroes ต่างชาติของ Marvel Comics ทีมอื่น ผมได้ลิงก์ไว้ที่ช่อง Description แล้วนะครับ สวัสดีครับ